สวัสดีครับ ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม ขุนแผนเนื้อเมฆสิทธิ์อุดผงพรายกุมาร มูลนิธิหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ก็เป็นรุ่นที่สร้างพระกริ่งชินบัญชรหัวใจหลวงปู่ทิมนะครับ ที่ระลึกครบรอบ 40 ปี เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พศ 2557 นะครับ งั้นเดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆชมภาพความสวยงามขององค์พระนะครับ ไปด้วยแล้วก็ฟังประวัติการจัดสร้างไปด้วยนะครับสำหรับขุนแผนเมฆสิทธิ์อุดผงพรายกุมารนะครับ หลังพิธีเททองหล่อพระกริ่งชินบัญชรมหาโสรสเสร็จนะครับ เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พศ 2553 คุณประชาตรีภาสัยบอกว่าหลวงปู่ทิมมานิมิตเห็นตัวตนนะครับ หรือว่าฝันเห็นหลวงปู่ทิมนะครับ ก็กล่าวหลวงปู่ก็กล่าวกับตนเองว่าทำอะไรทำได้เอกลักษณ์ของวัดทำไมไม่ทำนะครับ การสร้างพระครั้งต่อๆมา พระขุนแผนก็จึงเป็นเอกลักษณ์ จึงได้สร้างมาทุกครั้งเลยนะครับ ดังนั้นการจัดสร้างพระกริ่งดวงใจหลวงปู่ทิม จึงต้องสร้างพระขุนแผนเมฆสิทธิ์ขึ้นมาด้วยเพื่อเป็นเอกลักษณ์ไม่มากนักนะครับ เนื้อก็จะออกสีเขียวเหมือนปีกแมงทับนะครับ ก้นก็เจาะอุดผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิม มีเส้นผมดำๆโผล่ออกมาให้เห็นเกือบทุกองค์เลยนะครับ ก็เป็นเส้นผมของพลายแม่ส้มนะครับ และผมเต้ของหลวงพ่อสร้อย วัดเลียบราชบำรุงนะครับ ที่ตกทอดและได้มาจากหลวงพี่เปิ้ล พระอาจารย์หนุ่มศิษย์เอกหลวงพ่อสร้อย ได้นำเอาผมทั้งสองแม่พายนี้บรรจุ มีดหมอรุ่นชินะชนะ นิมนต์หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินมาปลุกเสกให้ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านถึงกับพูดว่าไปเสกมีดหมอมาร้อยวัดพันวัดไม่เคยมีวัดไหนทำได้อย่างวัดละหารไร่นะครับ ซึ่งมีพลายปรากฏทั้งสองตนนะครับ ขุนแผนเมฆสิทธิ์อุดผงพรายกุมารจึงบรรจุเป็นพิเศษให้เป็นสุดยอดของพระขุนแผนต่อไปเลยนะครับ ส่วนพุทธคุณของพระขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ก็ทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ มหาเสน่ห์ช่วยให้เจรจาค้าขายดีนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเลยนะครับ และนี่ก็คือคาถาบูชาหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ก็ตั้งนะโม3จบนะครับ แล้วก็ตามด้วยคาถาหลวงปู่ทิมอีก3จบนะครับ แล้วก็ขอพรนะครับ อยากได้อะไรก็ขอนะครับ ส่วนจำนวนการสร้างก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับ แต่ที่รู้มาครับสร้างน้อยมากนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับ ก็มาชมด้านหลังก็จะเป็น หลังยัน5นะครับ หรือยันหลวงปู่ทิม และพิมพ์ตัวหนังสือด้านล่างว่าหลวงพ่อทิมนะครับ วัดไร่วารี บางท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับ วัดไร่วารีรู้จักแต่วัดละหารไร่ แต่ก็คือวัดเดียวกันนะครับ แต่ก่อน เขาเรียกว่าวัดไร่วารีนะครับ มาชมความสวยงามของด้านข้างด้วยนะครับ ด้านข้างก็จะหนานะครับ องค์พระก็จะหนา เป็นเห็นไหมครับ เป็น สีเขียวปีกแมงทับสวยงามจริงๆเลยนะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์ เนื้อเมฆสิทธิ์นี่ก็คือเป็นเนื้อที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ และยิ่งนำมาอุดผงพายกุมารของหลวงปู่ทิม แล้วก็มีเส้นผมของพายแม่ส้ม และผมเต้ของหลวงพ่อสร้อยอีกก็เข้มขลังขึ้นไปอีกนะครับ นับว่าเป็นสุดยอดวัตถุมงคลที่หายากแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ก็คือ หน้ากล่องนะครับ หน้ากล่องเดิมๆ พื้นจะเป็น สีเหลืองนะครับ พื้นกำมะหยี่สีเหลือง และสำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ